อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับสำหรับวันนี้ใน EP ที่ 6 นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการสะกดนะครับให้เป็นสำเนียงในภาษาอาหรับหรือว่าท่านใดจะฝึกสะกดเป็นทำนองเพื่อที่จะให้ลูกหลานเยาวชนของเราอ่านอัลกุรอานพร้อมกับฝึกสำเนียงให้เป็นตัวอักษรภาษาอาหรับไปในตัวเรามาดูคำแรกเลยนะครับในการเทียบตัวอักษรด้วยนะครับ เทียบตัวอักษรเนี่ยนะครับเราดูคำแรกเลยเราก็ถามนักเรียนว่าคำนี้เนี่ยนะครับคือตัวอักษรใดนะครับคำนี้เนี่ยก็คือตัววาวเราก็ถามนักเรียนว่าวาวเท่ากับอะไร นะครับวาวเท่ากับววนะครับเราก็ดูว่า บนวาวนั้นเป็นสระอะไรบนวาวเป็นฟัตฮะฟัตฮะเมื่อไม่สะกดกับใครคำว่าไม่สะกดก็คือไม่มีสุกูลหรือชัดดาตามหลังนะครับเท่ากับสระอาแต่เป็นสระอาเสียงสั้นเราจะสะกดเป็นสำเนียงว่าวาววะช้าช้าชัดชัดวาววะต่อไปเราก็ถามนักเรียนต่อว่านี่คือตัวอะไร มีจุด2จุดอยู่ด้านใต้นะครับนั่นคือตัวยะยะเท่ากับอะไรในภาษาไทยยะเท่ากับยอเราก็ให้นักเรียนเขียนตัวยอลงไปก่อนนะครับหลังจากตัวยะมีเครื่องหมายอะไรบ้างมีเครื่องหมายสุกูลสุกูลอยู่บนตัวอะไรเราก็ถามนักเรียนสุกูลอยู่บนตัวกอฟกอฟนะครับเท่ากับกอนะครับเราก็ให้นักเรียนเอากอมาวางเอาไว้ ยอกออ่านไม่ได้ถ้าภาษาไทยก็อ่านว่าหยกแต่ถ้าภาษาอาหรับเราจะต้องมีสระสระไปเอามาจากไหนบอกนักเรียนถามนักเรียนนะครับสระไปเอามาจากฟัตอาไปเอามาจากตัวยะบนยะเป็นฟัตฮะเราได้อธิบายไปแล้วใน EP ที่ผ่านมาเมื่อฟัตฮะไปสะกดกับคำหลังจะกลายเป็นไม้หันอากาศเอาไม้หันอากาศมาวางตรงไหนครับมาวางที่ยอทำไมมาวางที่ยอเพราะไม้หันอากาศเราเอามาจากตัวยะเราก็ใส่เข้าไปยะเรียกชื่ออักษรช้าๆชัดๆเป็นสำเนียงยะกอฟยะกอตัวกอฟก็สะท้อนด้วยเขียนตัวกอไปอีกตัวหนึ่งเพื่อกำกับให้รู้ว่านี่คือเสียงสะท้อนต่อไปครับ มีจุด2จุดนะครับนะมีจุด2จุดอยู่ด้านบนนะครับนั่นคือตัวเทะเทะเท่ากับตอบอกนักเรียนนะครับดอมมาอยู่ที่ตัวตานะครับหลังจากตานั้นไม่มีสุกูลไม่มีชัดดะ ดอมมาเท่ากับสระอูแต่เป็นสระอูเสียงสั้นเราก็บอกนักเรียนเรียกชื่อตัวอักษรช้าๆชัดๆเต ตูเพื่อฝึกสำเนียงต่อไปครับลากตรงๆลงมาแล้วเลี้ยวซ้ายนั่นคือตัวลามลามเท่ากับอะไรถามนักเรียนลามเท่ากับลอหลังจากลามมีอะไรบ้างมีสุกูลสุกูลอยู่บนตัววาวนะครับ ก่อนหน้าวาวเป็นดอมมะนะครับเราก็บอกนักเรียนว่าเท่ากับสระอูแต่เป็นสระอูสองตัวเพื่อให้รู้ว่าคำนี้นั้นอ่านยาวสองฮารอกะเราก็เรียกชื่อตัวอักษรช้าๆชัดๆลามวาวลู ต่อไปมาแบบนี้นะครับนั่นคือตัวนูนนูนเท่ากับนอ หลังจากนูนไม่มีสุกูลไม่มีชัดดะบนนูนเป็นฟัตฮะเท่ากับสระอาแต่เป็นสระอาเสียงสั้นอ่านว่านูนนะอ่านพร้อมๆกันครับวะยะกตุลูนะวะยะกตุลูนถ้าเราจะสอนนักเรียนต่อไปครับเหมือนเดิมถามนักเรียนว่านี่คือตัวอะไรนี่คือตัวฟ้าฟ้าเท่ากับอะไรฟ้าเท่ากับฟอเขียนฟอลงไปหลังจากฟ้ามีชัดดะไหมไม่มีมีสุกูลไหมไม่มี เราก็ดูต่อว่าบนตัวฟ้านั้นเป็นสระอะไรบนตัวฟ้าเป็นฟัตฮะฟัตฮะเมื่อไม่สะกดกับใครจะกลายเป็นสระอาและก็เป็นสระอาเสียงสั้นครับก็คือสระอาเราเขียนสั้นๆเอาไว้แล้วก็ออกเสียงว่า ฟา ฟาต่อไปแบนๆแบบนี้มีจุดหนึ่งจุดอยู่ด้านใต้นั่นคือตัวบะบะเต้ากับบอนะครับ หลังจากตัวบะมีอะไรบ้างมีชัดดะถ้าหากว่ามีชัดดะเราต้องรู้ว่าบอกนักเรียนเอาไว้ว่าตัวหน้าจะต้องทำการสะกดหรือทำการตีตัวหลังอย่างแน่นอนฟันสามซี่สิวสามเม็ดอยู่ด้านบนนั่นคือตัวเชนเชนเต้ากับชอนะครับบชอ่านว่าบัญชีไม่ใช่นะครับ <laughs> เราจะไปบอกนักเรียนว่าบัญชีไม่ได้ถามนักเรียนว่าบชอ่านได้ไหมอ่านได้นักเรียนบอกว่าอ่านว่าบชไม่ใช่นะครับเราจะต้องเอาสระมาสระไปเอามาจากไหนสระไปเอามาจากตัวบะบนบะเป็นฟัตฮะฟัตฮะเมื่อไปสะกดกำลังจะกลายเป็นไม้หันอากาศนะครับบะเชนบัช บัชตัวเชนจะต้องหลวมหลวมต่อไปตัวเชนตรงนี้เราก็บอกนักเรียนว่าแต่ชัดดีชัดดะอยู่บนอักษรไหนก็แล้วแต่อักษรนั้นจะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งโช นะครับ หลังจากโชมีอะไรหลังจากเชนมีอะไรครับมีสุกูลสุกูลอยู่บนตัวรอรอเท่ากับรอชอรออ่านว่าช่วยรบเอ้ยไม่ใช่นะครับอ่านไม่ได้จะอ่านว่าชอนก็ไม่ได้เราก็กลับไปดูสระสระไหนครับสระที่อยู่ที่ตัวชีนที่ชีนเป็นกัสรอกัสรอเมื่อไปสะกดกำลังจะกลายเป็นสระอิชีนชีนรอชิรรอบางต่อไปตัวอะไรครับตัวฮาฮาเท่ากับฮอ หลังจากฮามีสุกูลสุกูลอยู่บนตัวมีมมีมเท่ากับมอฮอมออ่านไม่ได้ทำอย่างไรให้อ่านได้กลับไปเอาสระสระที่ไหนครับสระที่อยู่ที่ตัวฮาดอมมะอยู่ที่ฮาเท่ากับสระอุอ่านว่าฮาเรียกเชือกสอนช้าช้าชัดชัดฮามีมฮุมบอกนักเรียนด้วยนะครับฟะบัชชิรฮุมฟะบัชชิรฮุมต่อไปตัววาววาวเท่ากับวอเหมือนเดิมนะครับหลังจากวาวมีสุกูลสุกูลอยู่บนตัวยีมยีมเมื่อโดนสะกดจะกลายเป็นชอแล้วก็ถ้ามีสุกูลเราก็ใส่ยอไปอีกหนึ่งตัวเพื่อให้รู้ว่า วาวนี้ไอ้ตัวยีมเนี่ยมันจะต้องมีการสะท้อนเสียงเราก็ วจวจยอ่านไม่ได้เราก็กลับไปเอาสระที่ตัววาวบนวาวเป็นฟัตอาฟัตอาเมื่อไปสะกดกำลังจะกลายเป็นแม่อากาศ วาวยีมวัจ ต่อไปตัวฮาฮาเท่ากับฮอนะครับหลังจากฮาไม่มีสุกูลไม่มีตัชไม่มีชัดดะที่ฮาเป็นกัสรอกัสรอเมื่อไม่สะกดกับไกเต้ากับสระอีจะเป็นสระอีหางสั้นฮา ฮีออกเสียงให้นักเรียนฟังด้วยฮาฮีต่อไปแบนๆแบบนี้มีจุด2จุดอยู่ด้านใต้นั่นคือตัวยายาเต้ากับยอหลังจากยาไม่มีสุกูลไม่มีชัดดะนะครับยานี้ก็เป็นมีฟัตฮะอยู่นะครับยาก็เป็นเสียงสั้นยายาสระอาหางสั้น ยายาต่อไปตัวลามนะครับตรงนี้ลามนะครับลามเต้ากับลอนะครับลามเต้ากับลอเราก็เขียนลอลงไปหลังจากลามมีชัดดะอยู่นะครับชัดดะอยู่บนตัวลามลามสองตัวอ่านไม่ได้เราก็กลับไปดูสระที่ลามตัวหน้าลามตัวหน้าเป็นกัสรอกัสรอนะครับเต้ากับสระอีไปสะกดกับลามใส่ไม้ตัวเข้าไปอีกหนึ่งตัวอ่านว่าลามลามลิล นะครับกระดูกลิ้นลามมีชัดดะก็จะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งลามลาสระอาสองตัวเลยเพื่อให้รู้ว่าคำนี้อ่านยาวสองฮารอกะนามชื่อของอัลเลาะห์ตะอาลานำหน้าด้วยกัสรอชื่อของอัลเลาะห์นั้นจะอ่านเป็นลาต่อไปตัวฮาฮาเต้ากับฮอนะครับ ฮาเต้ากับฮอ นะครับฮาเต้ากับฮอนะครับจะอ่านสั้นนะครับกัสรออยู่ที่ตัวฮาเต้ากับสระอีเป็นสระอีเสียงสั้นนะครับฮาฮีนะครับใส่สระอีหางสั้นนะครับผมเขียนหางยาวไปแล้วก็พี่น้องก็ไปดูนะครับ วะญะฮียลิลลาฮิ วะญะฮียลิลลา นะครับต่อไปตัวฟาฟาเต้ากับฟอนะครับฟาเต้ากับฟอหลังจากฟาไม่มีสุกูลไม่มีชัดดะที่ฟาเป็นฟัตฮะฟัตฮะเมื่อไม่สะกดกับใครจะกลายเป็นสระอาเสียงสั้นบอกนักเรียนเรียกชื่ออักษรช้าช้าชัดชัดฟา ฟา ต่อไปฮัมซาฮัมซาเต้ากับอนะครับฮัมซาเต้ากับอหลังจากฮัมซามีชัดดะชัดดะอยู่บนตัวนูนนะครับชัดดะอยู่บนตัวนูน นะครับ <coughs> นูนเต้ากับนอ อนออ่านไม่ได้ก็บอกนักเรียนนะครับเรากลับมาที่ตัวหน้าก็คือฮัมซาที่ฮัมซาเป็นกัสรอกัสรอเมื่อไปสะกดกำลังจะกลายเป็นสระอิ ฮัมซานูนอินบนนูนมีชัดดะบอกนักเรียนหน่วงเสียงชัดดะมีแสดงว่าอักษรนั้นยังไม่ จะต้องกลับมาอีกนะครับนูนต้องกลับมาอีกบนนูนเป็นฟัตฮะแต่หลังจากนูนนั้นมีฮัมซาวะซอนฮัมซาวะซอนจะไม่ถูกอ่านเมื่ออยู่กลางคำเราก็จะไปที่คำหลังเลยนั่นก็คือตัวลามเลยลามที่เป็นนามชื่อของอัลลอฮฺตาลานะครับ ลามเต้ากับโล นะครับฟัตฮะไปสะกดกับคำหลังจะกลายเป็นไม้อากาศนะครับใส่ไม้โตเข้าไปนูนลามนัลกระดกลิ้นนามชื่อของอัลลอฮฺตาลานำหน้าด้วยกับฟัตฮะและดอมมะ ลาม ชื่อของอัลลอฮ์นั้นจะอ่านเป็นลามโลใส่สระอสองตัวต่อไปตัวฮาเต้ากับฮอนะครับฮาเต้ากับฮอฟัตฮะอยู่บนตัวฮาเต้ากับสระอาแต่เป็นสระอาเสียงสั้นฮาฮา ฟะอิน นัลลอฮะฟะอินนัลลอฮะต่อไปจะสะกดอย่างเดียวให้พี่น้องฟังวาวะ ยากอฟยะก ตาตู ลามวาลูนูนะ วะยักตุลูนะ ฟาฟา บาชินมัช ชินรอชิร ฮามีมฮุม ฟะบัชชิรฮุม ฟะบัชชิรฮุม วาวจีมวัจฮาฮิยายา ลามลามลิลลามลาฮาฮิ วะจฮิยลิลลาฮิ ฟาฟาฮัมซะนูนอิน นูนลามนัลลามลอฮาฮะ ฟะอินนัลลอฮะ ฟะอินนัลลอฮะนะครับนี่คือคลิปสั้นนะครับที่พี่น้องสามารถนำไปแนะนำลูกๆหลานๆหรือว่านักเรียนที่ต้องการที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวของอัลกุรอานในขั้นพื้นฐานนะครับอย่าลืมร่วมกันสนับสนุนนะครับสินค้าของครูดีนด้วยการสั่งเนื้อสวรรค์ดาด้าบายครูดีนไก่ฟอยครูดีนเพื่อเป็นพลังในการขับเคลื่อนเรื่องราวของอัลกุรอานเพื่อเป็นพลังในการทำคลิปสั้นๆแบบนี้ให้กับผู้ที่สนใจที่จะเรียนอัลกุรอานนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์